สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาประกอบคอนโดแมวอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า อย่างแรกคุณลูกค้าแกะกล่องออกมาแล้วก็วางเป็นส่วนๆแบบนี้นะ เรามาดูเสากันนะคะ ว่ามีขนาดไหนบ้าง ไซส์นี้จะเป็นไซส์ห้าสิบนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ต้นนะ ตรงนี้ อันนี้เสาไซส์สิบแปดนะคะ ส่วนอันนี้ไซส์สามสิบมีหนึ่งต้น น็อตนะ เราจะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ จะมีเป็นน็อตยาวแบบนี้นะคะ จะมีเป็นน็อตยาวแบบนี้นะ กับน็อตยาวขนาดกลางนะคะ คุณลูกค้าต้องแยกน็อตยาวอย่างนี้ออกมาก่อนนะ เพราะว่าความแตกต่างเขาค่อนข้างใกล้เคียงนะ เราต้องสังเกตดีๆนะคะ เราแยกออกมาเลยนะ ต่อไปนะน็อตอีกแบบนึงจะเป็นน็อตตัวเชื่อมแบบนี้นะคะ โอเค แล้วในคู่มือนะคะ อันนี้ของจะเยินหน่อยนึง ในคู่มือเขาก็จะมีให้แบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคุณลูกค้าต้องเตรียมตลับเมตรนะคะ หรือว่าไม้บรรทัดหรือว่าสายวัดก็ได้นะ แต่ว่ารุ่นนี้เสามันน้อยก็รุ่นนี้ประกอบง่าย เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มประกอบจากแผ่นไม้นะคะ ที่ไม่มีตัวเชือกนะ ก็คือแผ่นไม้ที่มีตัวเชือกนะคะ อันนี้จะเป็นฐานชั้นสองนะ เอาไว้ผูกกับเปนะคะ เราก็จะเริ่มจากฐานอันนี้เลย ปึ๊บ ค่ะ โดยเราจะนำเสาไซส์สี่สิบนะคะจำนวนสองต้นนะ แล้วก็เสาเบอร์สามสิบกับเบอร์สิบแปดนะคะ มาเตรียมไว้นะ เราจะใช้เจ้าน็อตตัวขนาดกลางนะคะ ตัวนี้นะ ไขเข้าไปเลยค่ะ โดยการที่เราจะใส่น็อตจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็หมุนไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าบ้านไหนมีสว่านหรือว่าไขควงไฟฟ้านะคะ สามารถใช้ได้ค่ะ เราก็ไขไปเรื่อยๆนะคะ ให้น็อตมันเกือบติดแล้วนะ เราก็ใช้หกเหลี่ยมนะคะ ที่เขามีให้ไขไว้อีกรอบนึงค่ะ เพื่อความแน่น แล้วก็นำเสาสี่สิบอีกต้นหนึ่งนะคะ มาใส่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเสาเบอร์สามสิบนะคะ มาใส่ตรงนี้ โดยใช้น็อตขนาดกลางเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ใส่เสาเบอร์สามสิบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะนำน็อตเชื่อมนะคะ มาใส่กับเบอร์เสาสามสิบนะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่น็อตเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือบันไดนะคะ เราจะนำแผ่นนี้กับแผ่นนี้มาผูกบันไดนะคะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็นำเจ้าแผ่นนี้นะคะมาใส่ลงที่ น็อตเชื่อมแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นำเสาเบอร์สิบแปดนะคะ ไขเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำ น็อตเชื่อมนะคะมาใส่ลงกับเสาเบอร์สี่สิบตรงนี้นะคะ ที่มีอยู่เสาเดียว หลังจากที่เราใส่น็อตเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือชั้นสองนะคะ ที่มีเชือกแบบนี้ เราจะนำเปนะคะมาผูกไว้เลย จะได้ง่ายๆ ขนาดคุณลูกค้าสามารถปรับเอาได้นะคะ ว่าอยากได้สั้นหรืออยากได้ยาว ค่ะ หลังจากที่เราใส่เปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเรานำเปกระทะนะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยนำเจ้าแผ่นไม้อันนี้นะคะ วางลงไปเลยค่ะ โอเค เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราจะไขน็อต ขนาดกลางนะคะ ลงไป แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเจ้ากล่องบ้านตัวนี้นะคะ เจ้ากล่องบ้านตัวนี้นะ รูนะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้ เราจะต้องวางรูให้ตรงกับเสาตัวนี้นะคะ โดยที่วางลงไปให้มันตั้งฉากแบบนี้เลย แล้วเราก็นำน็อตตัวยาวที่สุดนะคะ ที่เราแยกไว้ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราก็ค่อยๆขยับนะคะ หารูให้เจอนะ พอเจอรูเสร็จแล้วนะคะ เราก็หมุนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเสาเบอร์สี่สิบอีกต้นหนึ่งนะคะ มาใส่ตรงนี้ หมุนเข้าไปเลยค่ะ หมุนให้แน่นๆนะคะ โอเค หลังจากที่เราใส่เสาตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เสาเบอร์สี่สิบต้นสุดท้ายกันค่ะ โดยที่เราจะใส่จากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้ ค่ะ หลังจากที่เราใส่เสาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ฐานนอนข้างบนกันนะคะ แล้วแต่เรานะว่าเราจะเอาตุ้งติ้งไว้ฝั่งนี้หรือว่าไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะใส่น็อตจากด้านบนลงข้างล่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่เหมือนเดิมค่ะอันอีกอันนึง ค่ะหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคอนโดรุ่นนี้นะคะช่องทางการสั่งซื้อและรายละเอียดสินค้าต่างๆจะอยู่ด้านล่างนะยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ